สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตหม่อน ให้ออกนอกฤดูหรือออกตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราเอาไว้กิ่งแบบนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่ากิ่งมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะเขาจะไม่ออกผลผลิตนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการโน้มกิ่งแล้วก็เรามีการตัดแต่งกิ่งบ้าง เขาจะออกดอกได้ดีกว่านะครับกิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ กิ่งพวกนี้เราก็ไม่ควรที่จะเอาไว้นะเราก็ควรที่จะตัดแต่งออกนะครับ นี่ก็ตัดให้ดูนะครับ ตัดแต่งออกบ้างนะครับ ถ้าเหลือเอาไว้มากมันก็จะไม่ดีนะส่วน กิ่งพวกนี้ที่มันเป็นกระโดงขึ้นไปเนี่ย ถ้าเรามีการดัดนะครับ มีการดัดนะแล้วก็ ไปตาม ลวดที่เราฝังเอาไว้นะครับ นะ แค่นี้นะครับเนี่ยแค่มีการดัดมาเนี่ยตรงบริเวณที่รอยดัดเนี่ยนะครับเขาจะมีการแตกตาใหม่ นะมีการแตกตาใหม่แล้วก็จะมี ในการแตกตาแต่ละครั้งเขาก็จะ เป็นดอกนะครับ ให้เราเห็นกิ่งพวกนี้นะแทนที่เราจะปล่อยให้เขาขึ้นไปนะครับ เราก็ดัดลงมานะครับ เราก็ดัดมา ให้เป็นนอนในแนวระนาบแบบนี้ นะฮะ เขาก็จะออกขึ้นมานะมาดูตรงนี้นะครับที่มีการดัดเอาไว้ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการดัดเอาไว้ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเราปล่อยแบบนี้เขาก็จะไม่มีการออกอีกนะครับ ไม่ออกดอกนะเราก็มีการตัดนะครับ ตัดตรงบริเวณที่ เราต้องการให้เขาออกใหม่นะ ก็ตัดแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้ นะครับเนี่ยเวลาเราตัดออกนะฮะเราก็จะเหลือตอเอาไว้นิดนึงนะครับ ตรงบริเวณนี้เขาจะแตกตานะอันนี้คือตานะฮะนี่คือตานะครับเนี่ยเป็นตานะเขาก็จะแตกตาใหม่ขึ้นมาพร้อมกับมีดอกให้เราเสมอ นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิต นะถ้าเราไม่ทำลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะมีการออกดอกแค่ตรงปลายอย่างเดียวนะแต่ถ้าเราทำการโน้มกิ่งแล้วเราก็ตัดนะเขาก็จะมีการออกดอกติดผล เพิ่มจำนวนข้อเพิ่มจำนวนตาในการออกดอกติดผลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มผลผลิตหม่อนทั้งในและนอกฤดู เราสามารถทำได้ทุกฤดูกาล ถ้าเราทำเดือนไหนเขาก็จะออกดอกเดือนนั้น อันนี้ก็เป็นผลดีของ พืชสมุนไพรชนิดนี้นะครับหม่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ก็เทคนิคง่ายๆสำหรับการ ผลิตหม่อนเพื่อการค้าจะทำนอกฤดูหรือทำเดือนไหนก็ได้นะครับ อันนี้ทำได้ทุกสายพันธุ์ นะครับ ขอบคุณครับ